ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Grow a Garden และในวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะมาสรุปความสามารถสัตว์เลี้ยงทุกตัวในร้านค้า Blood Moon Shop นั่นเองนะ ซึ่งอีเวนต์ Blood Moon Shop เนี่ยมันก็จะ random เกินนะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีเวลาตายตัวนะ มันไม่ได้เหมือน Moonlit นะ ทุกๆ 1 ชั่วโมงอะอันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นเม่นเลือดนั่นเองนะ โอเค เป็นระดับ Legendary นะเรามาดูความสามารถมันซะหน่อยฮะเอาราคาไปก่อนเลยนะคุณผู้ชมตัวนี้ราคา 23 ล้านนะฮะ ความสามารถพิเศษก็คือทำให้ผลไม้ของเราที่มันมีหนามเนี่ย มีโอกาสที่จะขนาดใหญ่ขึ้น 2 เท่านั้นนะฮะ และยังเพิ่มโอกาสกลายพันธุ์ให้ผลไม้มีหนามของเราเนี่ยโอกาสเพิ่ม 1.8 เท่านั่นเองนะ สรุปก็คือสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถประเภทแบบว่าเพิ่มความสามารถให้ผลไม้เรานั่นเองนะ สัตว์เลี้ยงตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นบัตรกีวีนะฮะ นี่เลยน้องเป็ดเลือดนั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้นี่เอาราคาไปก่อนครับ 20 ล้านนั่นเองนะ อันนี้ผมก็ลองไปทดสอบความสามารถแบบชัดเจนมาแล้วนะ ผมจะสรุปเลยไอสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยกีวีเนี่ยมันเป็นสัตว์ประเภทฟักไข่นะ และความสามารถพิเศษของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็คือทุกๆ 1 นาทีนะครับ จะลดความเร็วในการฟักไข่ลง 45 วินาที ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ และความสามารถอีกอย่างก็คือเร่งเวลาโดยรวมในการฟักไข่เร็วขึ้น 20%นั่นเองนะ อันนี้สรุปนะครับเป็นสายฟักไข่นะ ถ้าใครมีพวกไข่แมลงที่มันฟักไข่ 8 ชั่วโมงเนี่ย ซื้อกีวีไปเลยฮะ 2-3 ตัวฟักเร็วแน่นอนนะ สายฟักไข่ไม่ควรพลาดครับ ซื้อกีวีไปเลยฮะ ใช้งานดีแน่นอนฮะ และตัวต่อมานะครับก็จะเป็นนกฮูกสีเลือดนั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้นี่ก็ความสามารถแจ่มที่สุดแล้วนะ ซึ่งความสามารถพิเศษก็คือเพิ่ม EXP ให้สัตว์เลี้ยงของเราทั้งสวนทุกตัวเลยครับ เพิ่ม EXP ให้สัตว์เลี้ยงของเราทุกตัวในศูนย์เนี่ย 0.58% นะ อย่างไวเลยครับคุณผู้ชม ต่อไปก็จะเป็น Chicken Zombie นะครับ สัตว์เลี้ยงสุดพิเศษที่ทีมงานเนี่ยแจกยกฟรีทั้งเซิร์ฟนะครับ แต่ว่าต้องเล่นตอนที่มันอีเวนต์เกิดตอนแรกๆนะ 3 ทุ่มเมื่อวันเสาร์นั่นเองฮะ ซึ่งหลังจากนั้นก็อดนะครับ และความสามารถพิเศษของ Chicken Zombie ก็คือทุกๆ 30 นาทีเนี่ยมันจะมีโอกาสติด Field ซอมบี้ 20% นะครับ มันจะทำให้ผลไม้ของเราเนี่ยขายแพงขึ้นอย่างมากเลยฮะ ติดสถานะซอมบี้นั่นเองฮะ เนี่ยโอกาสติด 20% นะซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาลูกหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวหาให้ดูนะ ติดสถานะ Zombie Field มันเป็นแบบไหน และนี่คือ mutate ใหม่ล่าสุด Zombie Field ซึ่งผมติดเป็นแก้วมังกรนะ ติดทั้งสายฟ้า ติดทั้ง Zombie Field ติดทั้งเปียกเลยฮะ ติดหลายสถานะเลย แต่ก็เสียดายมากๆเลยฮะคุณผู้ชม มันไม่ได้ติดผลไม้ระดับสูงอะ่ะ อย่างองุ่นอย่างเงี้ย หรือต้นถั่วเงี้ย ราคามันก็เลยไม่ได้แรงมากนะ ซึ่งผมดวงไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ได้มาเม็ดหนึ่งนะ ราคาก็ประมาณนี้ครับ นี่นะ เห็นไหมครับคุณผู้ชม ราคาไม่ได้แรงนะ มันขึ้นอยู่กับระดับของผลไม้ด้วยนะ ถ้าใครติดแบบพวก candy นะขอบอกว่ารวยเละฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ความสามารถพิเศษของสัตว์เลี้ยงใหม่ทุกตัวนะ แล้วเจอกันใหม่ฮะ